หญิงสาวคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าได้ทำบางสิ่งที่แย่มากๆลงไป หญิงสาวตกใจมาก เธอพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าเธอจะพยายามสักแค่ไหน ทุกคนก็ไม่เชื่อเธอเลย เธอเสียใจมากจึงไปร้องไห้อยู่คนเดียวที่ริมแม่น้ำ เมื่อพ่อของเธอทราบข่าวจึงรีบตามไปปลอบเธอในทันที พ่อคะ หนูควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ทุกคนเข้าใจหนูผิดหมด พ่อยิ้มเบาๆก่อนที่จะหยิบก้อนดินขึ้นมา แล้วโยนมันลงไปในน้ำ และเมื่อทำแบบนั้นน้ำที่เคยใสสะอาดก็กลับขุ่นมัวอย่างง่ายดาย เห็นไหมลูก การทำให้น้ำใสๆขุ่นมัวเนี่ยง่ายมากๆเลยนะ หญิงสาวยืนดูน้ำที่ขุ่นมัวอยู่เฉยๆ และเมื่อเวลาผ่านไปน้ำก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง พ่อจึงบอกว่าลูกเห็นไหม เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่อยู่เฉยๆ น้ำก็กลับมาใสเองแล้ว หากข่าวลือที่มีเกี่ยวกับลูกมันไม่ใช่ความจริง เชื่อพ่อเถอะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง หญิงสาวนัดเจอชายหนุ่มบนดาดฟ้าเพื่อสารภาพรัก แต่ชายหนุ่มปฏิเสธ เธอจึงกระโดดตึกฆ่าตัวตายในทันที ชายหนุ่มรู้สึกแย่กับเหตุการณ์นี้มาก ห้าสิบ ปีต่อมาเขาจึงสร้าง time machine ขึ้นและย้อนเวลากลับไปแก้ไข รอบนี้ชายหนุ่มจึงไม่ไปตามนัด หญิงสาวรู้สึกอับอายที่ชายหนุ่มไม่มาจึงกระโดดตึกฆ่าตัวตายอีกครั้ง ชายหนุ่มจึงย้อนเวลาอีก รอบนี้เขารับรักเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าหญิงสาวดีใจมากกระโดดโลดเต้นจนพลาดตกตึกตายอยู่ดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่เกิดขึ้นแล้วได้ ดังนั้นเราควรทำใจและยอมรับความจริงแทน เด็กน้อยคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวในป่า แล้วเจอกับพายุ หลังพายุสงบแม่ตามหาจนเจอ จึงเข้าไปถามเด็กน้อยว่าหนูรอดมาได้ยังไง เด็กน้อยจึงตอบว่าหนูรอดมาได้เพราะต้นไม้และดอกไม้ แม่ทำหน้างงๆ ต้นไม้น่ะพอเข้าใจ หนูก็คงจะใช้มันกำบังลมและพายุฝนใช่ไหม แต่ดอกไม้ดอกเล็กๆแค่นี้มันจะไปช่วยอะไรหนูได้ เด็กน้อยจึงตอบว่ามันช่วยอยู่เป็นเพื่อนหนูไงคะ ในตอนที่พายุฝนมาหนูกลัวมาก แต่โชคดีที่ดอกไม้ดอกนี้อยู่เป็นเพื่อน หนูจึงเข้มแข็งและอยู่ต่อไปได้ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าชีวิตคนเราเมื่อเจอกับปัญหา เราจำเป็นต้องมีสองสิ่ง นั่นคือสิ่งที่จะช่วยปกป้องและแก้ปัญหาให้กับเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่จะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจที่จะทำให้เราเข้มแข็งต่อไปได้นั่นเอง ขอบคุณนะต้นไม้ใหญ่และดอกไม้ที่งดงาม ในตอนเช้าชายหนุ่มรีบออกจากบ้านไปที่ทำงาน แล้ววันนี้เขาเข้ามาถึงที่ทำงานเร็วกว่าปกติเล็กน้อย เมื่อเขาต่อบัตรเข้ามาสำเร็จ เขาก็ดีใจหน้าชื่นตาบาน ในช่วงพักเที่ยงขณะที่เขากำลังรับประทานอาหารกลางวันอยู่นั้น เขาก็พูดกับเพื่อนว่า ว้าว ไข่พะโล้วันนี้ ป้าแถมหมูสามชั้นให้ตั้งสามชิ้นแน่ และในช่วงบ่ายหัวหน้าได้เดินไปที่โต๊ะของเขาเพื่อดูการทำงาน ก่อนจากไปหัวหน้าได้ชมพอเป็นพิธี คุณทำงานได้ดีนะวันนี้ เมื่อชายหนุ่มได้ยินเขาก็ดีใจมาก เพื่อนคนหนึ่งเห็นเขามีความสุขจึงเดินเข้าไปถาม คุณเป็นอะไรมากไหมเนี่ย แค่เจอเรื่องดีๆเล็กๆน้อยๆ กลับต้องดีใจและมีความสุขขนาดนี้ ชายหนุ่มหันมายิ้มก่อนที่จะพูดว่า เรื่องดีๆเล็กๆ ก็คือเรื่องดีๆนะครับ ความสุขเล็กๆ ก็คือความสุขเหมือนกัน ดังนั้นในเมื่อชีวิตผมเจอแต่เรื่องดีๆ ผมก็ควรจะดีใจและมีความสุขไปกับมัน ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังนั่งพร่ำเพ้อพรรณนาถึงชีวิตที่แสนยากจนของเขาอยู่นั้น ชายชราที่นั่งฟังก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า พ่อหนุ่ม เธอรู้ไหมว่าเธอนั้นเป็นคนที่ร่ำรวยมากแค่ไหน ชายหนุ่มรีบพูดแย้งขึ้นมาทันทีว่า ผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ผมจะเป็นคนร่ำรวยได้อย่างไร ชายชราจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอซื้อดวงตาของเธอทั้งสองข้าง เธอจะขายเท่าไหร่ เมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้น จึงเกิดโมโหขึ้นมาก่อนที่จะพูดกลับไปว่า ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ผมก็ไม่ขายหรอกครับ เพราะว่าถ้าผมขายไปผมก็มองไม่เห็นนะสิ ชายชราจึงพูดต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นฉันขอซื้อมือของเธอทั้งสองข้างได้หรือเปล่า เธอจะขายเท่าไหร่ ชายหนุ่มโมโหมากก่อนที่จะพูดกลับไปว่า ต่อให้คุณมีเงินมากสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ขายหรอกครับ ไม่งั้นผมจะเอามือที่ไหนไปหยิบจับสิ่งของล่ะ ชายชราหัวเราะเบาๆก่อนที่จะพูดว่า เห็นไหมล่ะ เธอมีสมบัติที่ล้ำค่าที่แม้ว่าจะมีเงินสักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถซื้อได้อยู่กับตัว ตั้งมากมาย แล้วเธอจะบอกว่าเธอยากจนได้อย่างไร วิญญาณของชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังคุกเข่าอยู่ต่อหน้าท่านมัจจุราช ชายหนุ่มเอ่ยถาม ผมตายได้อย่างไร อ๋อ เจ้าช่วยยายแก่ข้ามถนน แต่โดนขี้เมาขับรถชนตาย ชายหนุ่มจึงพูดว่า อ้าว แบบนี้ถือว่าผมทำความดีต้องได้ขึ้นสวรรค์สิ มัจจุราชจึงบอกว่า แต่ก่อนรถจะชน เจ้าดึงยายแก่มาเป็นโล่กำบังนะ เมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็เลยสลด มัจจุราชจึงพูดต่อว่า แต่โชคยังดี ยายแก่หมดอายุขัยพอดี ดังนั้นเจ้าเลยไม่ผิด ชายหนุ่มจึงดีใจเพราะคิดว่าตนเองคงจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่มัจจุราชบอกว่าส่งเขาลงนรกเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มจึงโวยวาย ทำไมละท่านก็ผมช่วยคนแก่ข้ามถนน มัจจุราชจึงบอกว่าใครบอกเจ้าว่าทำดีทำชั่วเขาวัดกันเพียงแค่เหตุการณ์เดียว เขาวัดจากสิ่งที่เจ้าทำมาทั้งชีวิตต่างหาก ทำชั่วมาทั้งชีวิตจะพลิกลิขิตด้วยการทำดีเพียงแค่ครั้งเดียวได้อย่างไร หลังแยกย้ายไปใช้ชีวิตกันมานานแสนนาน ในที่สุดเพื่อนรักสองคนก็ได้กลับมาพบเจอกัน เขาได้แกว่งชิงช้าพลางพูดคุยกันไปพลาง ชายหนุ่มเปิดบทสนทนาด้วยคำว่า คนเราเกิดมาทำไม ทุกวันนี้ฉันใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำซากน่าเบื่อ และดูเหมือนว่าอนาคตของฉันก็คงจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป ฉันคิดว่าฉันใช้ชีวิตพอแล้ว ถึงเวลาที่ฉันควรที่จะจากโลกนี้ไปได้สักที เมื่อหญิงสาวได้ยินเช่นนั้นจึงพูดว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทางเลือกเพียงแค่สองทางเองนะเพื่อน นั่นคือใช้ชีวิตต่อไป หรือไม่ก็ตาย นายลองคิดดูให้ดีๆสิ มีใครบนโลกใบนี้หนีความตายได้บ้าง ในเมื่อวันหนึ่งทุกคนจะต้องตายอยู่ดี แล้วนายจะรีบตายไปไหน สู้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ใช้ชีวิตให้ถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต จะไม่คุ้มค่ากว่าหรอ อย่าปล่อยให้ชีวิตหลังความตายต้องมานั่งเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเลย มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำลังคิดค้นเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลก เขาตั้งใจและพยายามอย่างมาก แต่ก็ยังสร้างเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบออกมาไม่ได้ และในที่สุดเขาก็เกิดกระหายน้ำขึ้นมา เขาก็เลยเดินไปที่ตู้เย็นของเขาและหยิบน้ำขึ้นมาดื่ม ทันใดนั้นเขาก็เกิดรู้สึกสดชื่น และมีความสุขมากๆที่ได้ดื่มน้ำ แต่เมื่อเขาก้มลงไปดูน้ำที่เขาดื่ม กลับพบว่ามันเป็นเพียงแค่น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย น้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ได้มีรสชาติอะไร กลับมอบความสุขให้กับเขาได้อย่างประหลาด ที่แท้เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่ใช่เครื่องดื่มที่แปลกพิสดารอะไรเลย แต่มันคือเรื่องพื้นฐานที่สุดที่ใครๆก็รู้ นั่นก็คือ หากร่างกายของเรากำลังต้องการ แม้แต่น้ำเปล่าก็สามารถเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกได้เช่นกัน ในวันคริสต์มาสอีฟเมื่อสาวโสดคนหนึ่งพบว่าเพื่อนๆที่นัดเธอมาในคืนนี้มากันเป็นคู่กันจนหมด เธอจึงรีบหาข้อแก้ตัวในการขอกลับบ้านก่อนในทันที และเมื่อเธอผลักตัวเองออกมาจากกลุ่มเพื่อนได้เป็นที่สำเร็จ เธอก็ไร้ซึ่งจุดหมายและรู้สึกเหงาเหลือเกิน เธอบ่นกับตัวเองว่าทำไมเธอต้องเป็นคนเดียวที่เหงาอยู่แบบนี้ด้วยนะ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งใส่ชุดซันตาคลอสถือกล่องรับบริจาคเงินเดินมาหาเธอ แล้วพูดว่าแม่หนูในค่ำคืนนี้เธออยากได้ของขวัญอะไรที่สุดหรอ หญิงสาวบริจาคเงินให้เล็กน้อยก่อนที่จะพูดว่าอยากได้แฟนสักคนละมั้งคะ เมื่อชายใส่ชุดซานตาคลอสได้ยินจึงพูดว่าแม่หนูรู้ไหมแม่หนูเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่หนึ่งร้อยในค่ำคืนนี้แล้วนะที่ขอกับผมแบบนี้ แต่เสียใจด้วยนะผมคงหาแฟนให้ไม่ได้หรอก หลังได้เงินบริจาคซานตาคลอสก็เดินจากไป แต่ก่อนจะไปเขาได้หันมายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วพูดว่าเข้าใจใช่ไหมแม่หนูว่าบนโลกใบนี้ในค่ำคืนนี้ไม่ได้มีเธอคนเดียวที่เหงาสักหน่อย ชายหัวโล้นคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านแบรนด์เนมชื่อดัง เขาเดินตรงไปที่พนักงานแล้วพูดว่าขอโทษนะครับ ผมมาซื้อหวีที่แพงที่สุดในร้านนะครับ เมื่อพนักงานขายได้ยินก็อดที่จะขำออกมาไม่ได้ เพราะเขานั้นเป็นคนหัวล้านแต่ดันมาซื้อหวี เมื่อเขาออกจากร้านเขาก็ได้บังเอิญเจอเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนก็ถามเขาว่าเขาซื้ออะไร เขาก็บอกว่าเขาซื้อหวี เพื่อนก็หัวเราะเยาะเขาอีกเช่นกัน หลังจากนั้นชายหัวล้านก็เดินไปที่งานวันเกิดลูกสาว เขาหยิบหวีออกมาจากถุง คนในงานก็หัวเราะเขาอีก เมื่อลูกสาวเห็นเช่นนั้นจึงทนไม่ไหว จึงเดินเข้าไปพูดกับพ่อ พ่อคะ พ่อซื้อหวีเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้หนูหรอ ทำไมพ่อไม่อธิบายให้พวกเขาเข้าใจ ปล่อยให้โดนหัวเราะอยู่ได้ พ่อยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่า เราไม่สามารถมานั่งอธิบายให้ทุกคนฟังได้หรอกนะลูก และต่อให้ทำได้ พ่อก็คิดว่ามันเสียเวลาชีวิตซะเปล่าๆ ดังนั้นใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาเถอะ ในช่วงพักเที่ยงที่แสนน่าเบื่อ นักศึกษามากมายต่างไปนั่งกินข้าวกันที่โรงอาหาร เมื่อเหล่านักศึกษามองเห็นท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ก็ยิ่งรู้สึกห่อเหี่ยวกันเข้าไปใหญ่ แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังเดินมาที่โรงอาหาร แต่อยู่ดีๆเขาก็ส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวมาตั้งแต่ไกล แถมเขานั้นยังลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นสะบัดขากันยกใหญ่ จนทำให้เหล่านักศึกษาที่มองดูอยู่ไกลๆ ต่างอารมณ์ดีขึ้นมาด้วยเช่นกัน เมื่อทุกคนเห็นเขาเต้น ทุกคนก็อยากจะลุกขึ้นมาเต้นให้สะใจแบบเขาบ้าง บรรยากาศในโรงอาหารจึงเปลี่ยนไปในทันที เมื่อนักศึกษาหนุ่มเดินมาถึงที่โต๊ะ เพื่อนๆก็ได้เข้าไปรุมถามกันใหญ่เลยว่า เมื่อกี้เต้นท่าอะไรหรอ แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงลุกขึ้นมาเต้นล่ะ นักศึกษาหนุ่มทำหน้างงก่อนที่จะหันไปถามว่าใครเต้นหรอ พอดีฉันเดินไปเหยียบขี้หมา แล้วก็เลยกำลังสะบัดมันออกอยู่ ก็เลยไม่ได้สังเกตน่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งปรึกษาปัญหาชีวิตกับรุ่นพี่ที่เขาเคารพนับถือ รุ่นพี่ครับ ผมโดนภรรยานอกใจไปมีคนอื่น ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ตอนนี้ผมเจ็บปวดและก็เสียใจมากๆเลย หลังจากที่รุ่นพี่ได้ฟังเรื่องราวอยู่นาน ก็ได้พูดขึ้นว่า เหตุผลที่เธอนอกใจนายน่ะ มันไม่สำคัญแล้วล่ะ เพราะยังไงเธอก็ไปแล้ว นายทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้เร็วๆก็พอ แต่ว่าถ้านายถามฉันว่าควรจะทำยังไงต่อ ฉันก็คงจะต้องบอกว่า นายก็แค่ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปให้ได้เท่านั้น เมื่อฟังจบชายหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า ผมอุตส่าห์มาปรึกษาพี่ แต่ทำไมพี่ถึงแนะนำเรื่องธรรมดาแบบนี้กับผม รุ่นพี่ยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่าจำไว้นะ ความจริงมันเป็นอะไรที่ง่ายและชัดเจนมาก แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากฟังด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่นายสามารถยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ เมื่อนั้นนายจะเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน นักเรียนสาวคนหนึ่งสอบตก ก็เลยไปนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่คนเดียว ชายแก่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆจึงพูดว่า หนูรู้ไหมสิ่งที่ทำให้คนเราอารมณ์ดีมีอะไรบ้าง นักเรียนสาวจึงพูดว่า ความสุขละมั้งคะ เวลามีความสุขเราก็จะอารมณ์ดี ชายแก่จึงบอกว่า อันนั้นก็ถูกแหละ แต่ว่ามันถูกเพียงแค่ครึ่งเดียว แต่รู้ไหมว่าความทุกข์เนี่ยก็ทำให้เรายิ้มแล้วก็อารมณ์ดีได้เหมือนกันนะ นักเรียนสาวได้ฟังก็ถึงกับงง ความทุกข์มันจะไปทำให้เราอารมณ์ดีได้ยังไงกันล่ะคะ ชายแก่ก็เลยบอกว่า มันทำให้เรามีความสุขก็ตอนที่เราผ่านพ้นมันไปได้แล้วยังไงล่ะ ถ้าหนูไม่มีความทุกข์หนูก็จะไม่มีโอกาสผ่านพ้นความทุกข์นะสิ จงจำไว้นะ ความสุขไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เรามีรอยยิ้ม แต่การผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ ก็ทำให้เรารู้สึกแบบเดียวกัน เอาล่ะ เลิกร้องไห้ได้แล้ว รีบไปอ่านหนังสือเตรียมสอบแก้ตัวให้ผ่านจะดีกว่า นักเรียนสาวจึงพูดว่า แล้วคุณลุงรู้ได้ยังไงคะว่าหนูสอบตก หนูยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลย ในงานประชุมแห่งหนึ่งผู้คนต่างถกเถียงกันว่าความสุขของชีวิตคืออะไร เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ต้นๆลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่าผมคิดว่าความสุขก็คือการที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินทองมากมายครับเมื่อได้ฟังชายหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆก็ลุกขึ้นด้วยแล้วบอกว่าไม่ใช่แล้วน้องความรักและความผูกพันต่างหากที่เป็นความสุขที่แท้จริงเมื่อได้ฟังเช่นนั้นรุ่นพี่ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีต้นๆก็ลุกขึ้นแล้วพูดว่าพวกเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงของชีวิตก็คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยต่างหากเมื่อความเห็นของทั้งสามไม่ตรงกันผู้อาวุโสที่มีอายุ แปดสิบ ต้นๆจึงลุกขึ้นแล้วพูดว่าไม่ต้องเถียงกันหรอกครับความเห็นของทั้งสามคนเนี่ยล้วนเป็นความสุขทั้งนั้นเลยแต่สุดท้ายเมื่อทุกคนอายุเท่ากับผมทุกคนจะรู้ว่าเรานั้นไม่อาจครอบครองสิ่งใดได้เลยแม้แต่อย่างเดียวดังนั้นความสุขที่แท้จริงก็คือเมื่อได้ทั้งสามสิ่งที่ว่ามาแล้วก็ต้องรู้จักปล่อยวางในวันที่สูญเสียมันไปให้เป็นครับ เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังยืนมองรถขายไอติมอย่างใจจดใจจ่อเศรษฐีรู้สึกสงสารจึงเดินเข้าไปหาแล้วพูดว่าหนูอยากกินไอติมแต่ไม่มีเงินใช่ไหมมาเดี๋ยวลุงเลี้ยงเองหลังเศรษฐีพูดจบเด็กหญิงก็ดีใจกระโดดโลดเต้นเธอกินไอติมพลางหัวเราะพลางอย่างมีความสุขทำให้เศรษฐีรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เห็นมากฉันไม่เข้าใจเลยก็แค่ไอติมราคาถูกๆมันทำให้หนูมีความสุขได้ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมความสุขของหนูถึงราคาถูกจังใช้เงินเพียงแค่เล็กน้อยก็ทำให้หนูมีความสุขได้แล้วเด็กหญิงได้ฟังจึงพูดว่าคุณลุงกินไอติมแล้วไม่มีความสุขเหรอคะแล้วคุณลุงต้องกินอะไรล่ะถึงจะมีความสุขเศรษฐีได้ฟังก็ยืนคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะพูดว่านั่นสิลุงก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กหญิงยิ้มแล้วพูดว่าถ้าแม้แต่ตัวคุณลุงเองก็ไม่รู้งั้นดูเหมือนปัญหาจะไม่เกี่ยวกับเงินแล้วนะคะ ลูกสาวรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่าแม่จึงให้อัญมณีลูกไปหนึ่งเม็ดแล้วให้ลูกไปถามกับผู้คนให้พวกเขาช่วยประเมินคุณค่าของมันชายหนุ่มคนแรกบอกกับเธอว่ามันก็สวยดีนะแต่ก็คงจะเป็นของปลอมใช่ไหมดังนั้นฉันขอประเมินให้ราคาถูกก็แล้วกันหลังจากนั้นลูกสาวก็ไปถามกับพนักงานออฟฟิศสาวพนักงานออฟฟิศสาวจึงบอกว่ามันสวยมากเลยพี่ขอประเมินราคาให้ในระดับกลางเพราะว่าพี่อยากได้มันมาเป็นที่ทับกระดาษและคนสุดท้ายเด็กหญิงได้ไปถามกับคุณลุงร้านขายเพชรคุณลุงบอกว่านี่คืออัญมณีที่สวยงามที่สุดถ้าขายให้กับลุงลุงจะให้ราคาสูงเลยทีเดียวเด็กสาวกลับมาที่บ้านแม่จึงยิ้มแล้วพูดว่าลูกก็เหมือนกับอัญมณีก้อนนั้นทุกคนต่างประเมินลูกจากมุมมองระดับข้อมูลและความเชื่อของพวกเขาแต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณค่าในตัวของลูกนั้นมันประเมินค่าไม่ได้จำไว้นะลูกจงพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าของเราอย่างแท้จริง มีคุณลุงท่านหนึ่งทุกวันตอนเย็นเขาจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมเสมอ หญิงสาวคนหนึ่งจึงเกิดความสงสัยว่าลุงจะมานั่งทำไมที่เดิมทุกวัน วันหนึ่งเธอจึงเดินเข้าไปถามกับลุงว่า คุณลุงมาจากไหนเหรอคะ ทำไมทุกวันตอนเย็นคุณลุงต้องมานั่งที่ต้นไม้ต้นนี้ด้วย มันมีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่า คุณลุงจึงพูดว่าไม่มีหรอกครับ ลุงก็แค่ชอบวิวตรงนี้ แล้วก็เห็นว่ามันมีที่ว่าง ก็เลยมานั่ง แต่เอาจริงๆลุงก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกกว่าคนอื่นเลยนะ หญิงสาวทำหน้างง คุณลุงจึงพูดต่อว่า ก็หนูลองสังเกตชีวิตของทุกคนดูให้ดีๆสิ ทุกคนก็ทำสิ่งเดิมๆ วนลูปซ้ำเดิมกันทั้งนั้น ตื่นเช้ามาก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม เดินทางไปทำงานแบบเดิม ทำงานเดิมๆ แล้วก็กินของเดิมๆ หรือแม้แต่ตัวหนูเองเนี่ย หนูก็มาที่นี่ทุกวัน แล้วก็มองดูลุงทุกวันเลยใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นหนูจะรู้ได้ยังไงว่าลุงมานั่งที่เดิม ดังนั้นเราทุกคนไม่ต่างกันเลย ชายหนุ่มสองคนได้ตัดสินใจไปเดินป่ากัน แต่เมื่อพวกเขาเดินมาถึงครึ่งทาง พวกเขาก็พบเจอกับจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ แต่ก็ต้องตัดสินใจเดินทางต่อ เพราะที่นี่ยังไม่ใช่จุดหมายที่ได้วางไว้ตั้งแต่แรก และในที่สุดหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน ชายหนุ่มทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงจุดหมายจนได้ แต่เมื่อพวกเขามาถึงจุดหมาย พวกเขากลับพบว่าที่แห่งนี้มีผู้คนมากมายเดินทางมาเที่ยวด้วยเช่นกัน และมันช่างแออัดซะเหลือเกิน ชายหนุ่มคนหนึ่งจึงกล่าวว่า เข้าไปกันเถอะ ก็ที่นี่มันคือจุดหมายของเรานี่ ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งจึงพูดว่า เปล่าสักหน่อย ที่เราดั้นด้นเดินทางมาให้ถึงปลายทาง ก็เพื่อที่จะมองหาสถานที่ที่ดีที่สุดต่างหาก ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าสถานที่แห่งนั้นมันไม่ได้อยู่ที่นี่ดังนั้นเราจะหยุดอยู่ที่ปลายทางไปเพื่ออะไร ไปกันเถอะเพื่อน กลับไปยังสถานที่ที่เหมาะกับเรามากที่สุด เพราะที่นั่นแหละคือจุดหมายที่แท้จริงของเรา ในวันอากาศดีวันหนึ่ง ชายหนุ่มได้พาหญิงสาวไปเที่ยวทะเล เขาพาเธอขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อดูวิวทะเลที่สวยงาม ชายหนุ่มบอกกับหญิงสาวว่านี่คือวิวทะเลที่สวยงามที่สุด คุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณได้เห็นมัน หญิงสาวจึงตอบว่า ฉันชอบมากๆเลยค่ะมันคือวิวที่สวยมาก แต่เมื่อฉันเห็นสีฟ้าของน้ำทะเล ฉันก็อยากจะลงไปเล่นมันซะแล้ว ชายหนุ่มจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราลงไปข้างล่างเพื่อเล่นน้ำทะเลกันเถอะ แต่หญิงสาวกลับบอกว่า แบบนั้นก็เป็นความคิดที่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าหากเราลงไปที่ชายหาด เราก็จะไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะสิ ถ้าเล่นน้ำก็อดเห็นวิว ถ้าเห็นวิวก็อดเล่นน้ำ ชายหนุ่มจึงบอกว่าชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปหมดทุกอย่างหรอกนะครับแต่ถึงเราจะทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ แต่เราก็ทำทีละอย่าง ทั้งสองอย่างได้นะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งเซ็งอยู่ในงานเลี้ยงรุ่น เพราะว่าเขานั้นไม่สนิทกับใครเลย เขาได้แต่ตั้งคำถามว่าเขามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ชายหนุ่มได้นั่งเหม่อลอยพลางจินตนาการไปว่า ในคืนนี้หากเขาไม่อยู่ที่นี่ เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็พบว่า คืนนี้เขาอาจจะพาครอบครัวของเขาเนี่ยออกไปทานมื้อเย็น อาจจะนั่งทำงานที่ค้างคาให้เสร็จ หรือว่าอาจจะใช้เวลาในการพักผ่อนอย่างมีความสุข ดูเหมือนไม่ว่าจะทางเลือกไหนเนี่ยก็ดีกว่าการมานั่งเซ็งอยู่ที่นี่มากๆเลย แล้วในงานเลี้ยงคืนนั้นก็ทำให้ชายหนุ่มคิดได้ ว่าทางเลือกในการใช้เวลาของเขานั้นมีมากมาย และเขาควรจะเลือกใช้เวลาให้กับสิ่งที่เขาอยากใช้จริงๆ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็กลายเป็นคนที่ปฏิเสธคำชวนที่เขาไม่ต้องการเก่งขึ้น ราวกับเป็นคนละคน น้องสาวตัวน้อยได้เข้ามาช่วยพี่สาวจัดห้องและเจอเข้ากับไดอารี่ เธอจึงขอร้องให้พี่สาวอ่านไดอารี่ให้เธอฟัง พี่สาวผู้ซึ่งจำไม่ค่อยได้แล้วว่าตัวเองนั้นจดอะไรไว้บ้าง จึงเปิดอ่านให้ฟัง โดยเนื้อหามีอยู่ว่าตอนห้าขวบ พ่อและแม่ทะเลาะกันอย่างหนัก ถึงขั้นจะหย่าร้างกัน ฉันเสียใจมากที่สุดในชีวิต ตอนสิบขวบฉันโดนเพื่อนในชั้นเรียนบูลลี่เรื่องหน้าตา จนไม่อยากจะไปโรงเรียน ฉันเสียใจที่สุดในชีวิต ตอนอายุสิบห้าฉันเสียตัวครั้งแรกให้กับรุ่นพี่ที่ฉันรู้จัก ฉันเสียใจที่สุดในชีวิต ตอนอายุยี่สิบฉันพบว่าฉันเป็นมะเร็ง และฉันกำลังจัดข้าวของในห้องเพื่อย้ายไปอยู่โรงพยาบาล ฉันเสียใจที่สุดในชีวิต เมื่อฟังจบน้องสาวตัวน้อยก็ร้องไห้ออกมา พี่สาวเข้าไปกอดน้องสาวแล้วพูดเบาๆว่า ไม่มีความทุกข์ไหนที่มนุษย์เราผ่านไปไม่ได้จริงๆหรอกนะ ถึงพี่จะเคยเสียใจที่สุดในชีวิตมากี่เรื่อง แต่สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไป พี่ก็ผ่านมันมาได้ทุกเรื่อง และเรื่องนี้พี่ก็จะผ่านมันไปได้เช่นกัน หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่การแข่งขันแบดมินตันระดับจังหวัดจะเริ่มต้นขึ้น หญิงสาวตัวเต็งอันดับหนึ่งก็เกิดประสบอุบัติเหตุ ทำให้ผู้ที่ชนะเลิศการแข่งขันจึงถูกกังขาว่าเธอนั้นอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดก็เป็นได้ เพราะถ้าหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุลงแข่งได้ เธอคงไม่มีวันขึ้นเป็นที่หนึ่งได้อย่างแน่นอน ด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้หญิงสาวประกาศท้าแข่งกับหญิงสาวพิการออกไป และการแข่งขันที่ดูเหมือนจะไม่เป็นธรรมมากที่สุดในโลกก็เกิดขึ้น แต่หญิงสาวที่ได้ที่หนึ่งเธอนั้นไม่ได้เอาเปรียบแต่อย่างใด เธอเลือกที่จะนั่งรถวีลแชร์เพื่อแข่งขันกับหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุด้วยเช่นกัน หลังการแข่งจบลงผลการแข่งขันนั้นไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะหญิงสาวทั้งสองคนเข้าใจดีแล้วว่า เธอเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ หญิงสาวที่ได้ที่หนึ่งไปแล้ว ยังไงก็ต้องดำรงตำแหน่งอันดับหนึ่งต่อไป ส่วนหญิงสาวที่พิการไปแล้ว หากเธอยังรักในการเล่นแบดมินตันอยู่ เธอก็ต้องหาเวทีใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับเธอให้ได้ ศาสตราจารย์วิชาประวัติศาสตร์ได้ดึงนักศึกษาหัวกะทิมาช่วยงานการศึกษาโครงกระดูกดึกดำบรรพ์และหลังจากช่วยกันศึกษาอยู่นานนับปีในที่สุดเหล่านักศึกษาก็ค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ของโครงกระดูกเข้าจนได้แต่ในงานรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาศาสตราจารย์ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วพูดว่าเนื่องจากมันเป็นงานวิจัยของผมดังนั้นทุกคนอาจจะเข้าใจผิดความจริงแล้วคนที่ค้นพบความลับของโครงกระดูกไม่ใช่ผมหรอกนะแต่เป็นเหล่านักศึกษาของผมต่างหากพิธีกรฟังก็ถึงกับงงคุณจะบอกทำไมเนี่ยถ้าคุณเก็บไว้เป็นความลับคุณก็จะกลายเป็นนักโบราณคดีที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกไปแล้วศาสตราจารย์ได้ฟังก็ยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่าคุณครับความสำเร็จที่ไม่แบ่งปันใครนั้นไม่ต่างอะไรจากความล้มเหลวหรอกนะครับพิธีกรฟังก็ยังคงทำหน้างงแต่หลังจากงานรับรางวัลนั้นจบลงนักศึกษาทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานถวายชีวิตให้กับศาสตราจารย์ หญิงสาวคนหนึ่งชอบอ่านหนังสือมากแต่เพื่อนๆของเธอนั้นกลับไม่มีใครชอบอ่านหนังสือเลยแม้แต่คนเดียววันหนึ่งเธอจึงคิดขึ้นได้ว่าถ้าเธอสามารถทำให้เพื่อนของเธอเข้าใจถึงความสนุกของการอ่านหนังสือได้ก็คงจะดีเธอจึงบังคับเพื่อนๆของเธอให้มาอ่านหนังสือกับเธอทุกวันและด้วยเหตุนั้นทำให้เมื่อเพื่อนๆเจอเธอทุกคนก็จะรีบวิ่งหนีไม่ก็หลบซ่อนในทันทีเพราะทุกคนไม่อยากอ่านหนังสือนั่นเองเธอเสียใจมากก็เลยไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดและที่นั่นเธอก็ได้พบเจอกับผู้คนมากมายที่ชอบอ่านหนังสือเหมือนกับเธอและไม่นานเธอก็มีเพื่อนกลุ่มใหม่ที่รักในสิ่งเดียวกันตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าแทนที่เราจะบังคับให้คนอื่นชอบแบบเดียวกับเราสู้เราตามหาคนที่ชอบแบบเดียวกับเราจะดีกว่า ระหว่างที่สองบัณฑิตกำลังเดินเล่นในเมืองอยู่นั้นพวกเขาก็ได้เดินไปเจอเข้ากับนักเลงหนุ่มนักเลงหนุ่มพูดว่าพวกแกน่ะถ้าไม่อยากมีเรื่องหลีกทางให้ข้าเดินผ่านไปเดี๋ยวนี้บัณฑิตผู้พี่เมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงพาบัณฑิตผู้น้องหลีกทางให้ในทันทีเมื่อนักเลงหนุ่มเห็นสองบัณฑิตทำตามคำสั่งของเขาก็เลยกล่าวคำดูถูกก่อนที่จะเดินจากไปแต่เมื่อบัณฑิตผู้น้องได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจแต่บัณฑิตผู้พี่ห้ามเอาไว้หลังจากนักเลงหนุ่มจากไปบัณฑิตผู้น้องจึงโวยวายยกใหญ่ทำไมท่านต้องยอมให้คนพาลแบบนั้นด้วยเราสองคนเอาชนะเขาได้น่ะบัณฑิตผู้พี่ยิ้มเบาๆก่อนที่จะอธิบายว่าชนะเขาแล้วมีประโยชน์อะไรล่ะชายผู้นั้นกำลังอยู่ในอารมณ์โกรธหากเขาโกรธแล้วเจ้าโกรธด้วยก็เหมือนกับไฟเจอกับไฟเจ้าทั้งสองจะเผาทำลายทุกอย่างโดยไม่คิดและหลังไฟดับลงต่อให้เจ้ารู้สึกผิดสักแค่ไหนก็สายไปแล้วดังนั้นสู้ใช้น้ำดับไฟหรืออย่างน้อยก็อย่าเพิ่มเชื้อไฟจะไม่เป็นการดีกว่าหรอ คุณพ่อนักธุรกิจคนหนึ่งกำลังเคี่ยวเข็นให้ลูกชายศึกษาเกี่ยวกับวิธีบริหารธุรกิจ แต่ลูกชายกลับไม่ชอบทำธุรกิจเอาซะเลย เขาชอบเล่นดนตรีมากกว่า วันหนึ่งพ่อจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนสนิทที่มีลูกเป็นนักดนตรีเหมือนกัน ทำไมนายถึงปล่อยให้ลูกของนายเอาดีด้านดนตรีล่ะ นายควรจะเคี่ยวเข็นเขาให้กลายเป็นแบบนายสิ ถ้าลูกๆเดินตามรอยเท้าของเรา เราก็จะสามารถคอย support เขาทั้งเรื่องความรู้แล้วก็เส้นสายให้กับเขาได้มากมายเมื่อเพื่อนพ่อได้ฟังจึงพูดว่า ก็เขารักเขาชอบของเขาอ่ะ แล้วเราจะไปขัดขวางเขาทำไมล่ะเพื่อน ก็จริงอยู่ถ้าเขาทำในสิ่งที่เรากำหนดไว้ เราอาจจะคอยช่วยเหลือเขาได้ก็จริง แต่ฟังนะเพื่อน พวกเราเนี่ยแก่แล้วนะ เราไม่สามารถอยู่กับลูกไปได้ตลอดหรอก แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาชอบเนี่ยจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตเลยนะ ตกลงนายต้องการอะไรกันแน่ อยากให้ลูกประสบความสำเร็จ เพื่อที่นายจะได้ภูมิใจ หรืออยากให้เขามีความสุขกว่าใครๆเพราะได้ทำในสิ่งที่เขาเลือกเอง หญิงสาวคนหนึ่งประสบปัญหาชอบคิดลบ เธอมักจะคิดเรื่องไม่ดีอยู่เสมอ โดยที่เธอนั้นก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ดังนั้นในเช้าวันหนึ่งขณะตักบาตร หญิงสาวจึงได้ถือโอกาสถามหลวงพ่อเสียเลย หลวงพ่อคะ ฉันจะหยุดความคิดแย่ๆได้อย่างไร ฉันมักจะคิดว่าแฟนนอกใจ คิดว่าคนอื่นมองฉันไม่ดี คิดว่าพ่อแม่ลำเอียง คิดว่าหัวหน้ากลั่นแกล้งอยู่เสมอทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย หลวงพ่อจึงพูดว่า หยุดไม่ได้หรอกโยม ความคิดไม่ใช่ตัวเรา สิ่งที่โยมทำได้ก็คือเฝ้ามอง มองด้วยความรู้ตัว มองดูความคิดเหล่านั้นที่กำลังฟุ้งซ่าน ไม่ต้องไปทะเลาะหรือว่ารังเกียจมัน แค่มองดูมันเฉยๆ ดูไปเรื่อยๆ ว่ามันจะคิดไปถึงไหน แล้วโยมก็จะพบว่า เดี๋ยวสักพักมันก็จะหยุดคิดไปเอง ไม่ต่างอะไรกับความคิดอื่นๆเลย มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอรักดอกไม้ของเธอมาก เธอจึงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับดอกไม้ของเธออยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรที่เธอคิดว่ามันดี เธอจะใส่ลงไปให้กับดอกไม้ของเธอตลอด แต่แล้วไม่นานนัก ดอกไม้ของเธอก็ตายลง เธอไม่เข้าใจ ทั้งๆที่เธอมอบความรักให้กับมันมากขนาดนี้ ยอมทุ่มเทเสียเงินเสียทอง มอบสิ่งที่เธอคิดว่าดีที่สุดให้กับมัน แต่มันกลับตายลง หลังจากนั้นเธอก็ได้ซื้อดอกไม้ดอกใหม่มาปลูก รอบนี้เธอมอบเฉพาะสิ่งที่มันต้องการ ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเธอก็พบว่า ดอกไม้ดอกใหม่กลับเจริญเติบโตและงอกงาม อย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ที่แท้ดอกไม้ไม่ได้ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด มันต้องการเพียงแค่สิ่งที่จำเป็นกับมันเท่านั้น หากคุณกำลังคิดที่จะมอบความรักให้กับบางคนหรือว่าบางสิ่ง โปรดจำไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นก็ได้ โปรดใช้สมองควบคู่กับหัวใจ แล้วการให้จะทำให้ดอกไม้เบ่งบาน เด็กน้อยถือแอปเปิลสองลูกไว้ในมือ แม่เลยถามว่าแม่ขอแบ่งแอปเปิลสักหนึ่งลูกได้ไหม เด็กน้อยมองหน้าแม่ และทันใดนั้น เธอก็ได้ก้มลงไปกัดแอปเปิลหนึ่งคำทั้งสองลูก เมื่อแม่เห็นดังนั้น แม่จึงพยายามที่จะไม่แสดงความผิดหวังในการกระทำของลูกสาวออกมา แต่แล้วเด็กน้อยก็ยื่นแอปเปิลที่กัดแล้วให้กับแม่หนึ่งลูก พร้อมบอกกับแม่ว่า ลูกนี้หวานกว่าค่ะแม่ ที่แท้เด็กน้อยไม่ได้หวงของกิน เธอแค่ต้องการที่จะเลือกแอปเปิลที่อร่อยที่สุดให้แม่ของเธอเท่านั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็อย่าตัดสินคนเพียงแค่แวบแรกที่เห็น ให้เวลาเขาได้อธิบายเหตุผลหน่อย เพราะบางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นจริงๆก็ได้ มีชายชราคนหนึ่งกำลังเดินไปยังจุดหมายของเขา กลุ่มเด็กหนุ่มที่บังเอิญเดินมาเจอ จึงได้เอ่ยถามกับชายชราว่า ทำไมคุณถึงมาเดินที่นี่คนเดียว ชายชราจึงบอกว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วฉันก็เคยเดินกับคนมากมาย แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งทุกคนจะมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง และแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่าแบบนั้นก็คงจะเหงาแย่ ชายชรายิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่า ไม่เหงาหรอก ระหว่างทางเธอจะเจอกับคนมากมาย พวกเขาจะเข้ามาและจากไป เธอเพียงแค่ต้องเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องอายุเท่ากัน ไม่จำเป็นต้องเพศเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องมีเชื้อชาติเดียวกัน และไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็เป็นเพื่อนกันได้ เด็กหนุ่มจึงพูดว่า แต่สุดท้ายเมื่อทุกคนจากไปหมด ในที่สุดเราทุกคนก็จะเหลือตัวคนเดียว ชายชราจึงพูดปิดท้ายว่า เปล่าสักหน่อย ฉันกำลังเดินไปกับความทรงจำดีๆมากมายของฉันต่างหาก